สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาว เอฟ ซี มื้อนี้ลุงเบิร์ด พามวนสิบ พอดีเลิกงานมาพี่น้องก็เลยสิ ไปดึงสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะเลิกงานมาแล้ว พอดีดึงสะดุ้งสิพอได้เฮ็ดปลาแห้งตากนะครับเนาะเดี๋ยวลุงเบิร์ดพาไปบรรยากาศครับพี่น้อง แล้วครับ บ่ได้ครับหลังนี้บ่ได้พี่น้องไปเบิ่งหลังพี่ โตอยู่ไหม ฮะ บ่ถือบ่เศร้า อัดเลย สองสามมือ แดดมันก็ออก แดดออกเคยอยู่ ปลาท่านได้แดดออกเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง จันมีเหาะมีกุ้งพร้อม เบิดเอาอัน เนี่ยใบยูคาลงนี่ครับใบยูคาลงนี่ ทางกันนี่เราสิไปสอนกุ้งจักหน่อยนี่ เดี๋ยวไปสอนกุ้งพี่น้องเมืองน้ำ ครับกุ้งกำลังขึ้นครับ มีจันครับจันก็ได้ประคอมือละ สองสามโตอยู่ หาอยู่หากินครับวิถีวิชีบ้านเฮานี่ มาพี่มาพี่มาพี่น้องมาเบิ่งพี่ จัน กุ้งกำลังขึ้น กุ้งกำลังง่อม อ๋อตัวนี้ขยับ เดี๋ยว นี่บรรยากาศ กุ้งมันจะเข้าตัวบึง ร่วม เดี๋ยวแดดร้อนเล็กน้อยสอนกุ้ง นี่ครับเดี๋ยว มาแล้วก็ มาแล้วก็สิมาคั่วเกล็ด เอาเกล็ดออกไว้เมียครับเดี๋ยวผมบ่แม่นผู้คั่วหรอกครับผมเอาเกล็ดเป็นแผนกเกล็ดเกล็ดออก เมียเป็นผู้ ไอ้นั่นเมียเป็นผู้แหวะ ผมเป็นผู้เอาเกล็ดเอาหยังออกให้เขา อืมครับ อืมครับ โอ้ยเฮ็ดบ่คล่องคือเขาแต่เนาะ มันก็บ่เข้าไปตัดเบิ่ง อ๋อบ่ได้
อืม อืม บ่ต้องตัดดอก
ตัดบ่
อืม แตะแต่เกล็ดก็พอแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยว บัดยามแวะเดี๋ยวเบิ่ง อ่าทำนี่ละ นี่ครับ พ่อลุงเบิร์ด คั่วเกล็ดออกแล้ว แม่ประนอมเพิ่นเลย มาแวะพี่น้องแวะ แวะครับแวะ ที่การแวะครับแวะปลา เพิ่นสิแวะเพิ่นสิเอาก้างเอาเกล็ดออกเพิ่นนี่พี่น้อง <coughs> เฮ็ดดีครับพี่น้องก้างบ่ได้กินดอก เอาแต่เนื้ออย่างเดียวเพิ่นว่า เอาเนื้ออย่างเดียวแล้วนี่ วิธีการทำเพิ่น พอเกล็ดออกแล้วเราก็ไป ต้องสิหมักน้ำเกลือเด้อพี่น้อง ขาวก็ร่อนเลยจึงสิล้างออกแค่ขาวจนพูนพุ่นพี่น้อง ที่การทำ <coughs> นั่น เห็นบ่พี่น้องมันมีก้างจักหน่อยบัดปลาไหลก้างพี่น้องปลาไหลก้างนี่ เห็นบ่ พุ่นเราเฮ็ดดีดีเลยแม่ใหญ่นี่ เฮ็ดดีคือหยังนี่ ปลากะละมังหนึ่งนี่เราเฮ็ด อยู่ประมาณจักชั่วโมงครึ่งนี่ บ่ทันได้ฮอดซ้ำเราเฮ็ดแล้วแล้วนี่ เอาแวะดี สุดยอดครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเบิ่งบัดตอนล่ำพิษแล้วมัก พี่น้อง เกลือน้ำเกลือ เอา นี่ครับ ปลาแดดเดียวครับพี่น้อง ปลาแดดเดียวครับ พันละเมียเป็นผู้เฮ็ด ตากแดด มือละถาดสองถาดด้วยครับ ดึงเงินมาบรรยากาศอยู่แบบลูกทุ่งจังซี่แหละครับ บรรยากาศก็ดีมีผักมีหญ้าปลูกกินเองครับพี่น้อง ผักก็ปลูกกินเอง บรรยากาศบ่ต้องไปซื้อเขาอยู่ห่างไร่ทุ่งนาจังซี่แหละครับบรรยากาศ สุดยอดครับเดี๋ยวลุงเบิร์ดจะพาไปยามสะดุ้งพี่น้อง มาเยือน ลุงเบิร์ดกับมาพี่น้องเอ้ย มาผ่านมาแวะ ชาวนิคม นิคม อมตะของเฮาครับ ผู้ใดอยากมา แวะลุงเบิร์ด มาเบิ่งบรรยากาศ กินลมชมวิวยามวันเสาร์อาทิตย์ลุงเบิร์ดก็ยินดีต้อนรับนะพี่น้องเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็มาเยี่ยมเบิ่งลุงเบิร์ดได้เด้อครับเด้อมาแวะได้ครับ อันนี้ดีก็ไปทะไกลก็ไปทะเลเด้อพี่น้อง ไปทะเลบางทรงบางแสนมันก็สิ เสียมีแต่เสียเงินแหละครับตอนนี้แต่ตอนนี้มาสร้างบรรยากาศได้ปลาไปกินบ่น่ะหอยได้กุ้งกินพร้อมครับพี่น้อง หอยได้กุ้ง ไปกินพร้อม ชมบรรยากาศลมเย็นๆ อาบน้ำแล้วก็บ่ได้เสียสิบบาทยี่สิบบาทคืออยู่บางแสนแล้วครับ พอบรรยากาศกันเองเฮานะครับเนาะ ก็มาเยี่ยมมาเยือนลุงเบิร์ดครับ มาทักมาทายกันได้ครับ อยู่กินแบบสบายแบบชั้นพี่น้องกันนะครับเนาะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ลุงเบิร์ดกับบ่มีหยังหลายก็ขอ เอาไว้ส่ำนี้ครับโปรดติดตามคลิปหน้านะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเบิร์ดก็ ขอเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ